ไหนอึ๊บหุย อึ๊บ ยกได้ป่ะยกได้ป่ะมา อึ๊บ ลุย
ไม่เลิก เอายัง ไป เอายัง น้ำไหลตลอดเลย
โกไปแล้วไปโกเปล่า ไปโกเปล่า อ่ะโกไปแล้วนะ โกไปแล้วนะ เนี่ยมีหอยด้วย มีหอยเกาะที่ไม้ด้วย เนี่ยน้ำดีนะมันมีหอย
อืม มา
ไปเปล่า แมงวี แมงวีตอม
มา นั่งเรือขับเรือ
ระวังนะ
แน่นแน่น
เฮ้ยแต่กูไม่ได้เดี๋ยวร้อน
ไม่โลน
ไม่เอากลัว
บึ้นบึ้นบึ้นเลย
ชอบไง
ง่วงนอนแล้ว ดีนะอยู่ริมคลองเนี่ย มีปลาด้วย โกไม่ข้ามคลอง
ไปแล้วไป
อ่ะโกไปแล้ว
ลงมาลงมา ลงมา
เงากลัว
แน่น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  บึ้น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  บึ้น มาลงมา
ไปเปล่า ไปเปล่าไม่เอาหรอ ไหนปลา
มีปลาด้วย
มีแต่ขยะ
เอาลงมา
ไปทำมะนาวเร็ว
โกทำก่อนโกทำก่อนให้โกทำก่อน เขี่ยเขา
ไหนมีปลาบ้างเหรอ มีปลาไหม ไหนโอ้ ไหนลูก
เนี่ย โกจับปลา
มันจะหัวทิ่มนะ เงาเลอะไหนล้างมือก่อน มือเลอะเลย
เอาตัวทำให้ แม่ก่อน
มาเก็บจับปลาเหรอ ไหนปลา โอ้ ปลาเข็มหนึ่งตัว เราจับจากตรงนู้นเหรอ ตรงไหน
ก็อีกก็
โกจับปลาอีก ไหนลูกไหน เรียกให้ดูไหนโกตักปลาโกตักปลา
เฮ้ยบอกกูเลี้ยงเรียกกูเลี้ยงมาดูปลา เรียกกูเลี้ยงก่อนเรียกกูเลี้ยงก่อน มา บอกกูเลี้ยง
ไหน โอ้เรียกเลี้ยง
เรียกกงก็ได้เรียกกงก็ได้
กงมาดูปลา
เรียกกงก่อน เรียกกงกง บอกกงมาดูปลา
โอ้ ปลากี่ตัวหนึ่ง
เรียกเจ้ดีกว่าเรียกเจ้เจ้ปะ บอกเจ้มาจับปลา
ปลาหนึ่งตัว โอ้โหเก่งเก่งจังเลยลูก
ตัวจับปลา
ไม่ได้เอาเสื้อผ้ามาเลยนะ
ไม่ได้ตัวใหญ่
โอ้เนี่ยหลายตัวแต่จะตักได้เปล่า เต็มเลย
ได้แต่ตัวผู้หญิง
อยู่ไกล อืม อืม อืมกูตักปลาให้ โอ้นี่ไงมันอยู่ไกล มันอยู่ไกล อ๋อตรงนั้นมีน้ำเหรอตรงนั้นมีน้ำเหรอ มีน้ำโอ้นี่ไงกูจับปลาเนี่ย ได้เปล่า ได้เปล่าได้ปลาเปล่าดู
นี่ไง ไม่เล่นไม่ดูปลาแล้วจะเล่นนะ
โอ้สองตัวเลย ไหนลูกไหน โอ้ตรงนู้นมีน้ำเหรอ กงเปิดน้ำ กงเปิดน้ำ โอ้ โอเก่งมากเลย
อ้าวนี่ถอยถอย ถอย
ให้แม่มั่งดิแม่มั่งให้แม่มั่ง เอาทิ้งไปเลย ให้แม่มั่งดิให้แม่มั่งขอ แม่ขอมั่งเร็ว แม่ขอมั่งดิ ไหนไม่จับแล้วนะ ได้ยินหอยตัวใหญ่อะ
ออกไปแล้ว
หอยตัวใหญ่บนโฟม
ออกไปแล้วปลาออกไปแล้ว
อ้าว
ตัวเอาเอง
เดี๋ยวจมนะ ไม่มีแล้ว เบ๋
เอามือเลอะเลยเห็นไหมน่ะ
พอยัง โกจับนะโกจับ
เต็มเลยอ่ะเต็มกระมังเลย ล้างน้ำพุในกระมังด้วย
โอ้ สองตัวสามตัว โอ้มาเกจับดิ เกจับได้เปล่า โอ้ เขาจะจับมั้ง
อ่ะแบมือแบมือ
โอ้
แบมือแบมือแบมือ อ่ะอ่ะ
อุ้ย โอ้ย
กลัวปล่อย ปล่อยไปแล้ว
โอเค
อ่ะ
เห็นไหม
ตายแล้วเฮ้ย
ปล่อยปล่อยปล่อยปลาปวดหัวแล้ว
อ้าวปล่อยไปแล้ว
ขาคือเละเทะหมดแล้วเลอะเทอะ
เท้าเปียกปะ พอแล้ว
ล้างมือล้างมือมือแล้ว
อ้าวเลอะอีกแล้ว
โอ้โห นี่อีก มือนี้เลอะ ไปขึ้นรถกลับบ้านแล้วไป
ไป
ขึ้นรถไปเที่ยวแล้ว